ไปเลย ไปที่เดิมเลย เออ ต้องคอยแม่ รถ รถนา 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 เห็นไหม รถมา ไปที่เดิมเลยลูก ไปที่เดิมเลย ไอ้อ้วนมันได้ยินแล้วนะ มันวิ่งมาได้ ไอ้อ้วนน่ะ
จำเสียงรถได้ พอรถพี่มาวิ่งเข้ามาแถวเลย
อ้วน ข้าวมันไม่พอแล้วนะอ้วนนะวันเนี้ย ข้าวร้อนด้วย คาบได้เปล่าเนาะไอ้อ้วนนะ ไอ้ขาวไม่เจอ ไอ้ขาว ไอ้ขาวมันได้กินเนี่ย กลับมา อ่ะ มันร้อนลูก มันร้อน เดี๋ยวเพิ่งกินนะ มันร้อนนะ อ่ะ อ้วนทางนี้ อ้วน อ้วนทางนี้ ช่วงนี้น้อยแล้วเนี่ย ก้นหม้อ ร้อนลูก ร้อน มันร้อน โอ้โห หน้าไปเป็นอะไรมาเนี่ย ฮะ หน้าไปโดนแผลอะไรมาเนี่ย แม่ยาใส่ให้เอาไหม เอาไหม ไม่ฟังหรอกเนี่ย ได้ข้าวก็วิ่งจี้แหละ ร้อนลูก ร้อน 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 มันร้อน
ลากไป ลากไป ลากไป
มันร้อนทางนี้ แม่จับให้มา มันร้อนลูก ไม่คาบทางปากล่ะลูก <laughs> ปากมัน ไปวิ่งเลย วิ่ง วิ่ง เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถมา เอา เอื้อยเลยร้อน วิ่งเลย วิ่งเลย รถมา เอาไปปล่อยข้างถนนก่อน มันร้อน <laughs> น้ำส้มเพชร อ้วน เอาวางก่อนข้างถนนนู้น บอกข้าวมันร้อน ข้าวมันร้อน เอา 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 รถมาลูก เอาไปวางข้างถนนนู้น ใครโทร ครูกำลังถ่าย โทรใคร
เอ้ย เมื่อเช้าเบอร์อะไรวะ พี่โทรมาสองเบอร์เลย เมื่อเช้านะ
โทรแชท
แล้วเบอร์นี้เบอร์ใครวะ เบอร์อะไรมัน หนูคิดจะโทรกลับเลยไม่โทร
ใครโทร ถ่ายวิดีโอมาโทร เบอร์ไอ้ตีบเบอร์อะไรวะ ไม่รู้ ใช่มันหรือเปล่าวะ ใช่เบอร์ตีบปะวะ หรือเบอร์ป้านุช ฝากซื้ออะไรหรือเปล่า ร้อนลูก มันร้อนนะ ค่อยๆ กินลูก มันร้อน แม่บอกข้าวมันร้อน แม่เพิ่งหุงมา มันร้อนลูก
เบอร์อีตีบ 597
597 เลย
147ของพี่ว่าบอกเมื่อกี้นะ
ฮะ
พี่บอกว่า147ไม่รู้
เดี๋ยวดูก่อน
เบอร์ติด597
ล่าสุด
7597
เบอร์บวกมา 714 ไม่เคยใครโทร มีการบวกมาไงให้โทรกลับมา
เออของหนูก็บวกเมื่อเช้าพี่โทรก็บวกมาเลย ขึ้นห้องใหม่บวก
ไม่เคยมีนะเบอร์นี้ โทรมาบวกมาใครจะมี ไม่มีสัญญาณ ทางโทรกลับก็ไม่มีไม่เคยเติมตังค์
ดีเนาะไม่เปลืองตังค์จ้ะ
อืม
ไม่เปลืองตังค์ เดือนได้ร้อย
อืม